โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนและจำนวนคะอ้อซื้อน่องไก่เศษ1ส่วน2กิโลกรัมซื้อผักคะน้าเศษ3ส่วน10กิโลกรัมและซื้อกุ้งแห้งเศษสอส่วน5กิโลกรัมสิ่งที่อ้อซื้อทั้ง3อย่างมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัมทำความเข้าใจโจทย์ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการซื้อน่องไก่ผักคะน้าและกุ้งแห้ง 2. ซื้อน่องไก่เท่าไรซื้อน่องไก่เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม 3. ซื้อผักคะน้าเท่าไรซื้อผักคะน้าเศษ3ส่วน10กิโลกรัม 4. ซื้อกุ้งแห้งเท่าไรซื้อกุ้งแห้งเศษสองส่วนหกิโลกรัม 5, 5. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามสิ่งที่อ้อซื้อทั้งสามอย่างมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัมวางแผนหาน้ำหนักของสิ่งที่ซื้อทั้งสามอย่างใช้วิธีบวกลงมือทำอ้อซื้อน่องไก่เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมซื้อผักคะน้าเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมซื้อกุ้งแห้งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมสิ่งที่อ้อซื้อทั้งสามอย่างมีน้ำหนัก เศษหส่วน2บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษสองส่วน5กิโลกรัมทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับทำตัวส่วนให้เท่ากับ like 10จะได้เท่ากับเศษ1คูณ5ส่วน2คูณ5บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ2คูณ2ส่วน5คูณ2เท่ากับ เศษ5ส่ว <accurately S 2> น10บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ4ส่วน10เท่ากับเศษ5ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ4ส่วน10กิโลกรัมเศษ5บวกเศษ3บวกเศษ4เท่ากับ12จะได้เท่ากับเศษ12ส่วน10เศษ12ส่วน10เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคะ จะได้เท่ากับเศษ10ส่วน10บวกเศษ2ส่วน10เท่ากับ1บวกเศษ2ส่วน10จะได้1เศษ2ส่วน10กิโลกรัม1เศษ2ส่วน10ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับจะได้เท่ากับ1บวกเศษ2หารด้วย2ส่วน10หารด้วย2เท่ากับ1บวกเศษ1ส่วนห จะได้1เศษ1ส่วน5กิโลกรัมตอบสิ่งที่อ้อซื้อทั้ง3อย่างมีน้ำหนักรวมกัน1เศษ1ส่วน5กิโลกรัมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบซื้อน่องไก่หนักครึ่งกิโลกรัมผักคะน้าหนักไม่ถึงครึ่งกิโลกรัมและกุ้งแห้งหนักไม่ถึงครึ่งกิโลกรัมรวมสิ่งที่ซื้อทั้ง3อย่างหนักประมาณ1กิโลกรัม ดังนั้นคําตอบ1เศษ1ส่วน5สมเหตุสมผลนะครับตรวจคําตอบถ้านำน้ำหนักของผักคะนา้ารวมกับกุ้งแห้งแล้วนำไปลบออกจากผลลัพธ์ต้องได้น้ำหนักเท่ากับน่องไก่1เศษ1ส่วน5ลบวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน10บ,บวกเศษ2ส่วน5วงเล็บปิดเท่ากับเศษ12ส่วนิ ลบวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน10บวกเศษ4ส่วน10วงเล็บปิดเท่ากับเศษ5ส่วน10ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับเศษ1ส่วน2ซึ่งก็คือน้ำหนักของน้องไก่ที่ซื้อนั่นเองนะครับแสดงว่าคำตอบถูกต้องเชือกเส้นหนึ่งยาว8เศษ3ส่วน4เมตรตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตร และตัดไปใช้ครั้งที่สอ,อีก1เศษ1ส่วน2เมตรเหลือเชือกยาวเท่าไรทำความเข้าใจโจทย์ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับมีเชือกจำนวนหนึ่งตัดไปใช้สองครั้ง 2. มีเชือกยาวเท่าไรมีเชือกยาว8เศษ3าส่วน4เมตร 3. ตัดไปใช้ครั้งแรกเท่าไร ตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตร 4. ตัดไปใช้ครั้งที่2อีกเท่าไรตัดไปใช้ครั้งที่2อีก1เศษ1ส่วน2เมตร 5. โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามเหลือเชือกยาวเท่าไรวางแผนมีเชือกเส้นหนึ่งแล้วตัดไปใช้สองครั้งหาความยาวของเชือกที่เหลือใช้วิธีลบนะครับลงมือทำ เชือกเส้นหนึ่งยาว8เศษ3ส่วน4เมตรตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตรตัดไปใช้ครั้งที่สองอีก1เศษ1ส่วน2เมตรเหลือเชือกยาว8เศษ3ส่วน4ลบวงเล็บเปิด2เศษ1ส่วน8บวก1เศษ1ส่วน2วงเล็บปิดเมตรทำในวงเล็บก่อนนะครับ ะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วน4ลบวงเล็บปิดกาเปิดวงเล็บเปิดสองบวกหนงวงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน8บวกเศษ1ส่วน2อวงเล็บปิดวงเล็บปิดกาปิดเมตรเศษ1ส่วน8บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ1ส่วน8บวกเศษ1คูณ4ส่วน2คูณ4ี่ เท่ากับเศษ1ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ1บวกเศษ4ส่วน8จะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วน4ลบวงเล็บปิดกาเปิด3บวกวงเล็บเปิดเศษ1บวกเศษ4ส่วน8วงเล็บปิดวงเล็บปิดกาปิดเมตรจะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วนส ลบ3เศษ5ส่วน8เมตรต่อไปนำจำนวนนับลบจำนวนนับเศษส่วนลบเศษส่วนนะครับจะได้เท่ากับวงเล็บเปิด8ลบ3วงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน4ลบเศษ5ส่วน8วงเล็บปิด m. เมตรเศษ3ส่วน4ลบเศษ5ส่วน8เท่ากับ เศษ3คูณ2ส่วน4คูณ2ลบเศษ5ส่วน8เท่ากับเศษ6ส่วน8ลบเศษ5ส่วน8จะได้เท่ากับเศษ6ลบเศษหส่วน8เท่ากับ5บวกวงเล็บเปิดเศษ6ลบเศษหส่วน8วงเล็บปิดเมตรจะได้เท่ากับ5เศษ1ส่วน8เมตร อบเหลือเชือกยาว5เศษ1 8ส่วน8เมตรตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบเชือกยาวประมาณ9เมตรตัดไปใช้ครั้งแรกประมาณ2เมตรและตัดไปใช้ครั้งที่สองอีกประมาณ2เมตรจึงควรเหลือเชือกยาวประมาณ9ลบวงเล็บเปิด 2, 2บวก2วงเล็บติดเท่ากับ5เมตร ดังนั้นคำตอบ5เศษ1ส่วน8สมเหตุสมผลนะครับตรวจคำตอบถ้านำความยาวของเชือกที่ใช้ไปสองครั้งรวมกับผลลัพธ์ต้องได้ความยาวของเชือกที่มีอยู่2เศษ1ส่วน8บวก1เศษ1ส่วน2บวก5เศษ1ส่วน8นำจำนวนนับบวกจำนวนนับเศษส่วนบวกเศษส่วน จะได้เท่ากับวงเล็บเปิด2บวก1บวก5วงเล็บปิดบวกวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน8บวกเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน8วงเล็บปิดเท่ากับ8เศษ6ส่วน8ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วน4ซึ่งเป็นความยาวเชือกที่มีอยู่นะครับ